ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็มีรถแนะนำสองคันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันแรกเป็น คูโบต้า แอล สาม สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ จดทะเบียนประมาณปี ห้าแปด นะครับ คันนี้รถเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ ใบดันเต็ม พวกบูทพวกอะไรแน่นอยู่นะครับ รถใช้งานมาน้อยนะครับ สภาพใช้งานน้อยนะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดียางเดิมหมดนะครับ ซีลยังไม่เคยแกะนะครับ ล้อหน้า ฝั่งนี้ก็อาจจะมีแต่ว่าท่อนคลัตช์เคยตัด ตัดมาน่าจะอาจจะเป็นพวกซีลรั่วหรือคลัตช์ตายนะครับ เพราะรถไม่ค่อยได้ใช้จอดนานบางทีอาจจะคลัตช์ติด เกิดจากความชื้นหรืออะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นสวยดีหมดนะครับ ท้ายก็ยังไม่เคยตัดเคยแกะนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับ ยางเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็แน่นหมดนะครับ ซีลล้อยังไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาของแถมนะครับ แถมยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกยังสวยอยู่ ใช้งานไม่เยอะนะครับ สีเดิมๆหมดนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ หลังคามีแตกร้าวบ้างนะครับ เล็กน้อย ใช้งานไม่เยอะนะครับ สภาพนี้ใช้งาน ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ แห้งดีหมดนะครับ ดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ อิซากินะครับ ที เอส สองสองศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้มีใบดัน แล้วก็มีหางให้นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถเพลาเดียวขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ เครื่องเกียร์ปกติยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ดอกสวย ระบบใช้งานได้ปกติให้ผ่านหลังตัวหนึ่งครับ พอดีไม่ได้เกาะมา เอาเดี๋ยวลองรถเล็กกันก่อนนะครับ รุ่นนี้ สตาร์ทเผาหัวนะครับ เครื่องร้อนก็ไม่ต้องสตาร์ทเผาหัวนะครับ ตัวนี้ เผาหัวสักนิดนึงนะครับ ยี่สิบสองแรงนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับคันนี้ มาใบดันกับหางหางไม่ได้เกาะมาให้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ส่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกฟรีนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวรถกับใบดัน แล้วก็หางให้หางไม่ได้เกาะมานะครับ สำหรับคนเอาไปทำสวนทำไร่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับทำสวน มีเพลาปั่น พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับรุ่นนี้ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ หลวมบ้างเล็กน้อยนะครับ อาการใช้งานได้นะครับ ติดง่าย ใช้งานได้ กำลังก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ดันดินแรงที่เลยทีเดียว แรงกว่าระบบรถ ที่เป็นสายพานนะครับนี้รถ รถผลิตในญี่ปุ่นนะครับ เก่าไทยอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ให้สองชิ้นนะครับ หน้าหลัง แถมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันบาท กำลังแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถ ยี่สิบสอง แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูรายละเอียดรอบคันนะครับ ใบดินหน้าใบดันดินหน้าก็เต็มอยู่นะครับ กระบอกใบมีดไม่รั่วซึมนะครับ พวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเอ่อซีลล้อหน้านะครับ ก็เกียร์จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้หนึ่ง สอง สามนะครับ ตัวนี้อ่าถอยเกียร์ผลักมาทางนี้ถอยหลังนะครับ สองสามตัวนี้ก็จะเป็น slow high อ่า slow high ฝั่งนี้ก็จะเป็น slow high อีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็น slow high สองชั้น ก็ สามเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยแล้วก็มี slow high สองชั้นก็จะเป็นสามสี่สิบสองสิบสอง มีไอมีไอบ้างนะครับ ตัวมันนิดหน่อย เอาไว้ใช้งานปกติเครื่องแห้งดีนะครับไม่รั่วซึมนะครับ รถแห้งท้ายก็แห้งดีนะครับ เกียร์เข้าได้หมดทุกเกียร์นะครับ เดี๋ยวยกหาง หางก็ขึ้นลงปกตินะครับพอดีมาไม่ได้เกาะหางมา สนใจมาดูรถทดลองขับได้ ช่างกายปัด พี ดี โอ นะ พี ดี โอ ใช้งานปกตินะครับคันนี้เก็บสีมานะครับ พี ดี โอ มีรุ่นนี้น่าจะมีสี่ระดับนะครับ เหยียบเหยียบเหยียบคลัตช์สักหน่อย พอร้อนแล้วติดง่ายนะครับ เพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะครับ ยางฝั่งนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าก็ สภาพประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง สตาร์ทติดง่ายนะครับ ร้อนแล้วสตาร์ทติดง่าย ใบด้านหน้ายังเต็มสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด จดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ คันนี้ คันนี้สวยเดิมมากนะครับ รถ ใครอยากได้สวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้เลยนะครับ แนะนำคันนี้ รถเกรด เอ นะครับ ฟืนไฟออกครบนะครับ แถมยางหน้าหนึ่งคู่นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พวกบูทไปดันนี่เดิมๆมานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แน่นๆทุกอย่างเลยนะครับ หางก็หางเดิมคู่ตัวรถนะครับ รถก็รถคันนี้ก็อยู่ในสามหมอนี่เองนะครับ รถไล่ อยู่เขตสามหมอบ้านเรานี่เองนะครับ ฐานเป็นฐานห้าตาช้างนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังที่คอพวงมาลัยนะครับ สนใจมาดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านก็ติดถนนใหญ่นะครับ เส้นอำเภอวังสามหมอศรีธาตุนะครับ ห่างจากตัวอำเภอมาทางอำเภอศรีธาตุประมาณสามกิโลเมตรนะครับ คันนี้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ พร้อมใช้นะครับ ไม่รั่วซึมพร้อมใช้นะครับ รับประกันใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถรถเดิมๆสีเดิมทั้งคัน แน่นๆ เครื่องเกียร์แน่นๆ ใช้งานมาน้อย อ่า ใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับ สามารถมาดูรถทดลองขับได้นะครับ มีสถานที่ให้ลองหลังร้านนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์นะครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ add ไลน์เข้ามาขอรูปขอคลิปรายละเอียดเพิ่มเพิ่มเติมได้นะครับ โอนจองสินค้าได้นะครับ ฝากอ่าเก็บเงินปลายทางได้นะครับ โอนจองแล้วเราจัดส่งทั่วประเทศนะครับ จัดส่งทั่วไทย เกินจากสามร้อยกิโลเมตรแรกก็คิดเงินเพิ่มประมาณกิโลเมตรละสิบกว่าบาทนี่แหละครับ ไม่เยอะนะครับ ราคาก็ต่อรองมีส่วนลด ค่าส่งค่าอะไรให้ได้นะครับ บูชคัดท้ายนี่ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่แน่นไม่หลวมนะครับ ใบก็ยังอยู่เต็มนะครับ มาดูพวกลูกมงลูกหมากนี่แน่นหมดนะครับ ติ่งหูเนี่ยแน่นหมดนะครับ พวกบูทพวกสลักนี้เดิมๆแน่นทุกตัวนะครับ ปืนไฟก็ออกครบนะครับ พวกนี้ แน่นทุกอย่างนะครับ พวกล้อนี่แน่นนะครับ ลูกหมากแน่น เครื่องเดิม ไม่เคยทำไม่เคยแกะนะครับ ไม่มีไอซีลล้อหน้ายังไม่เคยตัดยังไม่เคยแกะทำนะครับ พวกใต้ท้องแห้งดีนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ พวกบูชใบมีดนี่ก็ยังแน่นอยู่นะครับ ยังไม่สึกหรอ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ บูชคานก็แน่นนะครับ ฝั่งนี้ล้อแน่น ยางเป็นยางเดิมถ้าเข้ามาออกรถมานะครับ ซีกนี้ล้อก็ยังไม่เคยกะอ่ายังไม่เคยแกะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ แถมยางหน้าคู่หนึ่งยางหน้าคู่หนึ่งก็ห้าพันครับคนไม่ต้องการของแถมก็ลด ลดค่ายางไปบ้างนะครับอ่า หรือมารับเองก็มีส่วนลดค่ารถได้อีกนะครับ คันนี้สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ อีกคันอีสกิยี่สิบสองแรงก็ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ แต่ว่าอีสกิส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกันนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เก่านอกเก่าไทยอีกทีนึงนะครับ คัน นี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ ฟังฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ร้านวอเจริญแท็กเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ